สวัสดีบรรยากาศช่วงเช้าครับ วันที่ 14 แล้วเด้อพี่น้อง มาเบิ่งงัวงามสามโตนำกันครับพี่น้องครับ ท้องสองโตแล้วก็พ่อพันธุ์อีกตัวหนึ่งครับ พ่อพันธุ์น้อยอีกตัวหนึ่ง อนาคตพ่อพันธุ์ มาเบิ่งงัวงามกันก่อนครับ งัวค่าแสนสมัยตะกี้ครับ หลักแสนบ่อยู่ครับ ทรงนี้ครับ ตัวนี้ท้อง 8 เดือนครับ 8 เดือน นมเริ่มบวมแล้วนะครับพี่น้องครับ เริ่มบวมแล้ว นี่ สมกับพ่อช็อกโกแลตมาครับ มีใบมีหลอดครับ เอกสารครบครับ ตัวนี้ สูง 150 ครับ สูง 150 ลูกสองครับ งัวลูกสองคาท้องครับ เบิ่งครับพี่น้องครับ โอ้ย ใหญ่แฮงครับ 150 เป็นงัวงามครับ งัวงามเด้อพี่น้องครับ มื้อนี้เปิดไว้ 45,000 เท่านั้นครับ งัวไซส์ใหญ่ครับ ไผมักงัวไซส์ใหญ่ครับ เขาแต่งให้แล้วครับพี่น้องครับ ลูกสองคาท้อง สมพ่อช็อกโกแลตมาครับ มีใบมีหลอดครับ คลอดวันที่ 9 เดือน 7 68 ครับพี่น้องครับ แม่นบ่ล่ะ คลอดวันที่ 9 เดือน 7 68 ครับ ได้ 8 เดือนแล้วครับพี่น้องครับ นมบวมแล้วนะครับ นมเริ่มบวมแล้วพุ้นนะ นมเริ่มบวมแล้ว 8 เดือนสิเข้า 9 เดือนแล้ว นี่อีกบ่โดนครับ ได้ลุ้นแท้แน่นอน ลูกช็อกโกแลตครับ 45,000 ครับพี่น้องครับ 45,000 งัวค่าแสนสมัยตะกี้ครับ หลักแสนบ่อยู่ครับ งัวตัวนี้ครับ ประกันท้อง 100 เปอร์เซ็นต์ ยังแต่สิออกครับ เบิ่งครับ เบิ่งครับ งัวงามนี่ครับ ไซส์ใหญ่ครับ มื้อนี้บ่าวตึ๋งจัดไซส์ใหญ่ครับ จมูกสีดำบ่ฉีกบ่แหว่ง แนะนำไปซื้อเมาหนังใส่เด้อพี่น้อง จัดเข้าฟาร์มเลยเด้อตัวนี้ครับ นี่จั่งเหมาะสมกับฟาร์มครับ หรือไผบ่มีฟาร์มกะจัดเข้าคอกเข้าหลักก็ได้ครับ ตัวนี้ครับ ใหญ่แฮงครับ สูง 150 ลูกสองคาท้อง สมกับพ่อช็อกโกแลตครับพี่น้องครับ นี่ สิเข้า 9 เดือนแล้วครับ 8 เดือนแล้ว นี่นมไข่แล้ว ไผสนใจ 45,000 ครับตัวนี้ งัวดีบ่มีปัญหาหยังครับ เล็บงามอยู่เด้อครับ เล็บงามอยู่ อ่างใหญ่ๆเลยพุ้นนะ กกหางครับ เบิ่งกกหางครับ กกหางโคนหางครับ เนื้อหนังดีครับ ไซส์นี่ สูง 150 ครับ โอ้ย สูง 150 นมเริ่มมาแล้วครับ นมเริ่มมาแล้ว 45,000 ครับพี่น้องครับ ไผสนใจ หูดีเด้อ หูดีเชื่องดีครับ พุ้นน่ะ ท้ายใหญ่ๆ โบกใหญ่ๆ ครับ หน้าทางดั้งคมครับ หน้าทางดั้งคม ให้เบิ่งคักๆ ครับ ให้เบิ่งคักๆ นี่ จมูกสีดำ บ่ฉีกบ่แหว่ง อู้ ใส่เมาแฮงสีงามคัก ราคาขึ้นแล้วครับ ใส่เมานี่ เข้าฟาร์มเลยเด้อพี่น้อง งัวท้องใกล้คลอด อ่างใหญ่ๆ หนาๆ ลึกๆ สูง 150 ครับ สูง 150 งัวตัวนี้ สุดยอดอีหลีครับ ไผหางัวท้องแก่ๆ ครับ ท้องแก่ๆ บ่แดดครับ บ่แดด บ่แดด ถ้าแดดนี่สีเข้มกว่านี้ครับ สีครับ อันนี้บ่แดดเด้อครับ นมเริ่มลงแล้วครับ พี่น้องครับ นมเริ่มลงแล้ว แข้งขาเฮาประกันให้ครับ ทกถอนครับ 15 มื้อครับ ฮะ แดดกำลังมา โอ้ย กกหางใหญ่แฮงครับ ถ่ายยกเพอเวอร์เลย งัวอยู่สมัยใหญ่ครับ งัวค่าแสนครับ ตะกี้ก็ค่าแสนแล้วนี่บ่อยู่แล้วนี่ 45,000 ครับพี่น้อง สนใจโทรมาหาบ่าวตึงได้ ใหญ่แฮงอีหลี ใหญ่อีหลี ท้องแก่ๆ แนวนี้ ฟ้าวจัดเข้าคอกเข้าหลักเข้าฟาร์มเด้อพี่น้อง เอาไปรุ่นลูกรุ่นเต้าครับ นี่ไผมักงัวไซส์ใหญ่ครับ สูง 150 ครับ ลูกสองคาท้อง มีใบมีหลอดครับ ตัวนี้ครับ บั้นท้ายใหญ่ๆ เลยครับ พุ้นน่ะ โอ้ย ท่วมท่วมท่วม กกหางใหญ่แฮง นมสี่เต้า หัวนมน้อยเด้อ บ่แม่นหัวนมใหญ่ครับ หัวนมน้อย ออกลูกมาบ่ได้ป้อนแน่นอน 45,000 ครับ งัวตัวแรก นี่ ตัวแรกครับ 45,000 ใหญ่ครับ ตัวนี้ใหญ่ครับ สนใจโทรด่วนครับ เห็นคลิปนี้แล้วครับ เดี๋ยวไปเบิ่งชุดที่สองครับ ชุดที่สองนี่สิเป็นงัวพ่อพันธุ์ครับ เป็นอนาคตพ่อพันธุ์ครับ นี่อนาคตพ่อพันธุ์ แดงเข้มๆ หนาๆ ย่นๆ เลยครับ ตัวนี้เป็นลูกบัก 68 ครับ ลูก KF68 ครับ ตัวนี้เป็นงัวบ่าวตึงสมไว้ครับ เอกสารบ่ครบครับ บ่ได้มานำ นี่ เอกสารหายแล้ว ลูก KF68 เขาโพตุปุ จักมีเขาบ่มีแล้วครับ เหมาะสำหรับเป็นพ่อพันธุ์ได้เด้อตัวนี้ครับ งามแฮง หนาแฮงครับ ขวัญจับดี แข้งขาบ้องลอยนะครับ ตัวนี้บ้องลอยดี โอ้ เล็บงามครับ 19,000 ครับ ตัวนี้ 19,000 งัวอายุ 10 เดือนครับ 10 เดือนได้ เขาพอติปิ อาจสิบ่มีเขาครับ พี่น้องเอาไปขุดเขาก็ได้เด้อ คันย้านเขามันป่ง 19,000 เท่านั้น พ่อพันธุ์ได้ครับ ตัวนี้เฮ็ดพ่อพันธุ์ได้ครับ พ่อพันธุ์รับจ้าง พ่อพันธุ์คุ้มฝูงก็ได้ครับ หรือพี่น้องซื้อไปไว้ถ้าจับสัตว์ก็ได้ครับ ตัวนี้ เอาไปโตจับสัตว์ก็ได้ สนเข้าให้เรียบร้อย เพิ่นสนเข้าให้เรียบร้อยครับนี่ ต่างยนๆ เลย เล็บงามแฮง เล็บงาม แข้งขาดี ลำโตเหลี่ยมโตดีครับ เหมาะเป็นพ่อพันธุ์เด้อตัวนี้ครับ เหมาะเป็นพ่อพันธุ์ นี่ ถ้าพี่น้องให้ความสนใจกะ 19,000 ครับ ส่งให้เลยครับ นี่ ส่งฟรี 200 โลทุกตัวครับ กระบาลสวยครับ กระบาลสวย เปิดกว้างดีกระบาล บ่าวตึงกาซื้อมาเฮ็ดพ่อพันธุ์ครับตัวนี้ครับ ถ้าพี่น้องบ่แบ่งปันไปเลี้ยงกะสิเก็บไว้ เลี้ยงไว้ให้เพิ่นใหญ่ เป็นพ่อพันธุ์รับจ้างได้เลยตัวนี้ครับ ไปคัดมาอย่างดีเด้ พ่อพันธุ์ตัวนี้ครับ คัดมาอย่างดี ลูก KF68 เจ้าของสมไว้เองครับตัวนี้ แต่เอกสารเพิ่นผัดถิ่มแล้ว บ่ได้เก็บไว้ เพราะว่ามันใหญ่แล้ว ออกลูกแล้วก็คือถิ่มเลย นี่ อายุ 10 เดือนได้ครับตัวนี้ครับ 19,000 เท่านั้น 19,000 พ่อพันธุ์ลูก KF68 เพศผู้เด้อพี่น้องนี่ 19,000 ครับ ความสูงอยู่ที่ 130 โอ้ ลำโตดีแฮงครับ ผิดแต่บ่แดดครับพี่น้องครับ ผิดแต่บ่แดด เสียอย่างเดียวบ่แดด พี่น้องบ่ได้เห็นสีสัน แต่ว่างัวงามครับ งัวงาม มีแต่งัวงามๆ ครับ มื้อนี้คัดมาให้อย่างดี ขาแข้งเหยียดถึงหนึ่งเลย เบิ่งตัวต่อไปครับ ตัวนี้สูง 135 ครับ ลูกสองคาท้องครับ สูง 135 เป็นงัวท้อง 2 เดือนสิเข้า 3 เดือนครับ ตรวจท้องเรียบร้อยเด้อ ตรวจท้องเรียบร้อย ตัวนี้ 19,000 ครับ 19,000 คือกันครับ มักงัวผู้หรือมักงัวท้อง ราคาเดียวกัน 19,000 นมสี่เต้า เล็บงาม เล็บงาม นมสี่เต้า นี่ 19,000 ครับ 2 เดือนสิเข้า 3 เดือน ตรวจท้องให้เรียบร้อย นี่ นี่ฮู้ๆ ครับ งัวฮู้ๆ เขาบ่ค่อยมีปานใดดอก นี่ ฮู้ 19,000 เท่านั้นตัวนี้ งัวท้อง สูง 135 ลูกสองคาท้อง 19,000 ท้อง 2 เดือนสิเข้า 3 เดือนครับ เพศสีดำ บ่ฉีกบ่แหว่ง จมูก แข้งขาดีเบิด นี่งัวลำยาวๆ สูงๆ แนวนี้ครับ 19,000 เท่านั้นครับ ประกันท้องเด้อ ตรวจท้องให้เรียบร้อย อัลตราซาวด์มาเรียบร้อย 2 เดือนกว่า เกือบเข้า 3 เดือนครับตัวนี้ 19,000 ลูกสองคาท้อง แข้งขาดีเบิดครับ บ่มีปัญหา น้ำล่างก็สวย ลูกสองคาท้อง มื้อนี้มีมาฝากคุณพ่อคุณแม่สามชุดนำกันครับ มื้อนี้คัดมาอย่างดีครับ คัดมาอย่างดี แต่ละคอก เข้าสามคอกครับ มื้อนี้ครับ ได้มาคอกละโต ไปคัดมาครับ ตัวใดบ่คือก็บ่เอา ตัวนี้นมไข่แล้วครับนี่ 8 เดือนสิเข้าเก้าแล้วครับนี่ นมเริ่มลงเต้าแล้ว สมช็อกโกแลตไว้ สำหรับคลิปนี้ครับ บ่าวตึ๋งปทุมราชครับ ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนครับ อยู่ดีมีแฮง ขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปนี้ครับ สวัสดีครับผม